มอะไรฮะเรามีอะไรอยากจะขออะคือเราสองคนลองมาคุยกันดูดีไหมก็คุยอยู่นี่ไงเฮ้ยไม่ใช่คุยแบบนั้นดิคุยแบบคุยอีกแบบนึงอ่ะแบบไหนอ่ะแบบเอ่อ คูแบบเปี่ยนมาเป็นแฟนอะแมวเหรอกคุยมาตั้งนานแล้วคบไปเลยดีกว่าคบเลยเฮ้ยนี่เธอพูดจริงไหมเนี่ยจริงแน่นะที่สุดไม่ได้มีจี้นะพูดจริงอ่ะ จะครบไม่ครบครบดิครบดิครบดิใครเน้นนี่เธอพูดแล้วอะห้ามคืนคำนะเงินเรียกมาก่อนว่าพี่มาละยสุดสวยึอ่ะเร็วเรียกเร็ว พี่มาอะไรคนสวยไม่เห็นได้ยินเลยพี่มาอะไรคนสวยเฮ้ยอะไรของพวกมึงเนี่ยขอป้าให้ต่ามาเมื่อกี้จานทำอะไรอ่ะโคตงุยเลยเฮ้ยมาอะไรช่วยด้วยมันแกล้งเขา ดูท่าทางกูค,คงต้องไปแก้บนอีกรอบแล้วล่ะคะ่ะแก้บนอะไรวะกูไปบนไว้ไงคะขอให้มึงสองคนนะอ่ะลงเอ่ยกันฮะก็มึงลีลาชาักช้าขนาดนี้นะคะ่ะไรจะได้กันฮะเอาแล้วตอนนั้นที่มึงไปบนไม่ได้ไปขอแฟนให้ตัวเองเหรอโอ้ยของกูอะเรียบร้อยมันสึกพักแล้วคะ่ะไอ้เชีย เงียบเลยนะมึงอ่ะอ้าวน่ะไหนๆก็มึงสองคนก็ยังไม่ได้แก้บนของเก่าด้วยเนาะก็ไปแก้พร้อมบบกับกูลวดเดียวเลยค่ะ